Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมจะพาคุณกันมาต่อกับ Deadpool Deadpool <laughs> โอเคน้องๆหลายคนขอมานะว่าอยากให้พี่เล่นเกม Deadpool มากๆโอเคงั้นวันนี้เรามาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ Deadpool กันดีกว่านะมาแคมเปญอ่าด่านแรกโอเคด่านแรกก็ด่านแรกระดับ Easy Normal โอ้โห ใครวะ ใครอะ เอาอะไรดีเอาแบบพี่ช็อปเปอร์คุงต้องยากๆใช่ไหมจัดไป <laughs> อะไรนะเออจะจะเอาดาวฟันศัตรูโอเค มาซึ่งเดดพูลนะก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แนว anti-hero นะก็คือเป็นฮีโร่ที่แบบไม่ค่อยเป็นคนดีเท่าไหร่เดดพูลนี่โลแกนเอง ถ้านายได้ข้อความนี่แล้วก็ฉันบอกครั้งสุดท้ายแล้วว่าไม่เออ นายเอาแบ็คเบิร์ดไปขับเล่นไม่ได้เพราะงั้นเลิกโทรหาฉันสักที เดดพูลนี่โดมิโนนะเออฉันได้รับอ่าเธอจะอันนั้นจะสนใจเอออะไรเงี้ย เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ เรื่องเทคหาฉันแล้วก็เรื่องส่งข้อความฉันแล้วก็ฉันคิดว่าไม่ควรนะอะไรเงี้ย ยังไงตามโทรหาแล้วกันอือ เฮ้ยเดดพูลนี่ปีเตอร์เดลล่าจากไฮ ไฮ <laughs> โซนี่มันทีมงานที่เขาทำนี่ไงเออเรื่องที่ฉันบอกนายว่าเรื่องนายเป็นไอ้ dickhead นะไอ้หัวควยนะแบบว่าเออเรื่องงานที่นายส่งมาอะไรเงี้ยตอบคำตอบคือไม่ เราไม่อยากทำเกมของนายเข้าใจปะ
What?
อะไรนะเขาบอกว่าไม่เหรอ
That was our chance to be in our own
เขาจะไม่เราทำวิดีโอเกมของเขาอ่ะอืมทำไงดีเออเอา
in crayon.
เอางี้ดีกว่าเราต้องเขียนขึ้นมาด้วยวิธีที่เก๋เอ๊ะกด
You know he's gonna
รู้ไหมว่าแต่เขาก็โทรมาไม่ต้องห่วง ใช่เพราะว่าอะไรเฮ้ยเดดพูลนี่นี่ปีเตอร์เองรู้ไหมเรื่องที่บอกนายหัวควยอ่ะแบบว่าเรื่องนั้นลืมไปซะนั่นนั่นนั่นโอเคโอเค <laughs> ไปแค่ตลกขำๆมาขำๆเออเอาตกลงตกลงเราทำเกมเกี่ยวกับนายก็ได้อะไรเงี้ยเออพรุ่งนี้เรามาคุยกัน มามาเอาระเบิดไปวางสตูดิโอเขาใช่ไหมเนี่ย ดีๆด้วยนะเดดพูลได้ทำเกมแล้ว
See? Once again, our explosive personality.
เห็นไหม บอกแล้วว่าเอาระเบิดไปวางก็เปลี่ยนคนได้เออสบายๆ
Five!
ไฮไฟ
No high fives were voiced
ไม่มีไฮไฟเว้ยแล้วเป็นหัวความคิดเขาอ่ะ เซ็งเลย ตามเราต้องเขียนเรื่องสคริปต์แล้วเออ อ่าช่วยส่งมาด้วยสคริปต์เหรอ อ้าวชิปหายแล้ว ไม่มีสคริปต์ไม่มี stunt ไม่มีตัวแสดงแทน <laughs> โอเค
This bullshit. A script?
นี่มันแย่ที่สุดเลยสคริปต์เหรอเฮ้ย
Like some dingus word writer's gonna know better than me how to show how amazing I am.
ไอที่เขียนเขียน ขึ้นมาแล้วแบบ มันแสดงอะไร ขันไข่เกาเกาอ ย่าลั่นละกันปืน
Amazing is more Spider-Man's thing.
<laughs> มันกับไม่สไปเดอร์แมน ไง
Yeah, right. What's so amazing about that geek?
ใช่ แล้ว คิดว่ายังไงกับไอ้นั่นอ่ะ
Well, superhuman strength and reflexes, extrasensory perception, genius-level intellect, the ability to stick to any surface.
ก็เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มีพลังเออ มีความสามารถต่างๆอะไรเงี้ยเออ สามารถเกาะ
You know what else sticks to any surface?
เกาะทุกพื้นที่ ได้เกาะทุกพื้นที่เหรอ
A load of goo.
แล้วจะเป็น
Ooh, Spider-Man.
เหนียวๆอ่ะอู้สไปเดอร์แมนนะ
But does Spider-Man have a sweet-ass supercharged healing factor? No. But me.
แต่ฉันดิ
Guess gets lucky and tags me with a stray bullet.
ฉันนี่แหละ Jackass ขั้นเทพ
Whatever.
ผู้ทนมีพลังการรักษาตัว
Freaky cellular regeneration for the win, bitches!
เองอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเราลุกเลย
And another big difference is, we kill the shit out of
ดีกว่าไหม คือเอา จริงๆนะเดดพูลเนี่ยเราไม่ควรจะมานั่งแปล บทพูดมันน้องๆควรจะฟังและเข้าใจด้วยตัวเองเพราะว่าเดดพูลมาเล่นมุกตลอดเวลาพี่อยากที่อยากจะแปลบทพูด
Damn right. We need a good titty movie.
อะไรจะจะทำจะทำหนังเกี่ยวกับนมนม
Yes, we
อะไรล่ะเฮ้ย
Yes, we do.
เฮ้ยไม่เกี่ยวลุกได้แล้ว
Click.
คลิกโอเคเออเหนื่อยเหลือเกินเอ้ย เหนื่อย
Hey, what's that?
อะไรอ่ะ
You guys tracking my every move now?
พวกนายจะตามฉันตลอดเห รอ
But I haven't even accomplished anything in this game
อ้าวไม่อยาก เชื่อเลยว่าจะตามกันอย่างนี้นะ
yet. And there's another one.
เอ้ยนี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
Oh,
โอ้
so it's gonna be one of those games, huh?
ต้องเป็น เกมของพวกเราแน่ๆอื้อหือ Explore the apartment โอเคหวัดดีน้องหมา for doggy doggy style doggy style ด้วย
Oh, how's the ball licking coming along?
อ่าว่าไงเพื่อนเออมามามา
Red rocket, red rocket!
เอ้ยลองเอ้ยพอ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 เออ
You just sit tight,
อยู่นี่ นะไม่
and I won't have to shoot.
ไม่อยากยิงเองอืมนั่นแหละเฮ้ยห้องน้ำ
Wonder what's in here.
นี่ล่ะ Press A to make ฮะขี้อ่ะ
Ooh,
เอ้าเซนเซอร์
ah, uh, yeah.
<laughs> ยืด
Ha-ha! There we go.
ยืดนี่ต้องอย่างนี้เออ
Now we're talking. Much more
แม่ค่อยสมจริงขึ้นหน่อย
realistic. Fine.
อ่ะ
You asked for this.
ขี้
Hundreds of...
เอ๊ะเออ
How?
ตุ๋ม
Oh, <laughs> I gotta love the ones that make you sweat.
เฮ้ยเดดพูลเอ้ยลุกเถอะมึงอ่ะคือน้องๆเผื่อน้องไม่รู้นะเดอันอันเดดพูลเขาพากโดยชื่อจำชื่อคนพากไม่ได้อีกแล้วอ่ะที่เขาพากเป็นเนธานเรกด้วยนะรู้ป่ะกด B to Q Gem อ่ะกดอ่าล้างหน้าล้างหน้าโอ้โหหน้าเละ มาก
Why would anybody want to see that?
ไม่ต้องมีคนอยาก เห็นหน้านี่ด้วยไม่เข้าใจอ่ะ
I sure as hell. Why do they think I wear a goddamn mask?
นี่นี่เขาต้อง ใส่หน้ากาก
Hope this game doesn't, like, try to do the whole tragedy behind the comedy thing.
มีอะไรอีก หาอะไรเล่นก่อนเฮ้ยกีตาร์ลีดนี่ดันเต้มาเอง <laughs> โอ้ยพี่เอ้ยไข่ตุงแล้วพี่เอ้ยคืออ่าเอาแล้วก็เราก็คุยเรื่องเดด พูลนะอันเดดพูลเขา
Obviously, the prop guys never got around to making me an awesome guitar.
เป็นคนที่น่าสงสารคือจริงส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเขาน่าสงสารนะคือเขาตายไม่ได้เขาอยากเขาอยากจะตายแต่เขาตายไม่ได้แต่ว่าเพราะว่าความที่ตัวเขาอ่ะ เลยไม่อยากเลยพี่เลยรู้สึกว่ามันน่าสงสารแล้วอ่ะเฮ้ยพิซซ่า
Wonder what's in here. I'm not really hungry, but...
ไม่ค่อยหิวนะแต่ว่ากินหน่อยแล้วกันเดี๋ยวดิมึงกินยังไงครับ
That's right.
ใช่
Now feed me, baby, nice and slow.
กิน สิมาให้ฉันกินหน่อยเร็วช้าๆ
Wait, are you a dude?
เฮ้ยนายเป็นผู้ชายนี่หว่า <laughs> เงียบมันกินยังไงมันใส่หน้ากากอยู่ไม่ใช่เหรอกินทะลุ
Really didn't think this mask thing through, did I?
ฉันคิด ว่ามันไม่ทะลุหน้ากากนะอืมนั่นแหละสมน้ำหน้ามึงเงียบแหม่ไอ้เลวเอ้ยมันกินไม่เข้า
Uh...
เงียบอืมเฮ้ยกินได้ด้วยเว้ยพอเหอะโอ้โหมึงกินได้ก็บ้าแล้ว
Never mind.
มึงกินได้ก็บ้าแล้วอันนี้อะไรตู้เย็นมีในตู้เย็นบ้างมี
Now what could this be?
เฮ้ยน้ำช็อกโกแลต <laughs> สปอนได้ด้วยช็อกโกแลตอืม ช็อกโกแลตมันคือเบียร์แหละแต่พี่พูดช็อกโกแลตแค่นั้นแหละช็อกโกแลต อือช็อกโกแลต อือ
Enough with the damn beer.
พอแล้วนะไอเบียร์ เออ
Healing factor won't let me get drunk anyway.
ไม่อยากจะเมาแล้วอืม จ้ะรู้จะรู้รู้พี่ไม่อยากเมา อ๋อมี achievement ด้วยให้เล่นโอเคเล่น
Mm, all right.
เฮ้ยเออโอเคเล่น
<laughs> Bet you thought there'd be some kind of payoff with the empty cupboards.
ไอคน ตัวซีมันว่างเปล่า
Nope.
ก็ว่างเปล่าดิพี่ open โอเคโอเคมีอะไรอีกเดดพูล
Okay.
อ่าเป็นพ่อครัวเชฟหมึกโพอืมสปินอืมหมึกโพทำแพนเค้ก
I love the smell of pancakes in the morning.
ฉันชอบกินแพนเค้ก ตอนเช้านั้นรู้ไหมอืออ่ะอืออ่ะเอ็กเอ็กเอ็กอ่า
Ah,
เนี่ย
smells like
กินมันชัยชนะแล้วก็โยนทิ้งแล้วมึงทำมาทำควยอะไรเนี่ยฮะถามจริงเหอะโอ้กลับเนี่ยเล่นได้อ่ากินได้นี่แน่
victory. Here we go.
There you go โอเค
There you go.
<laughs> ก็จะเล่นในเดดพูลคือเขาเป็นคือเดดพูลเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
Hey, player, sit your ass down and watch the T V.
ให้ดูทีวีดูทีวีอ่าอึ๊ บ
Ah, the news. It's like looking through the want ads.
มา ดูเดี๋ยวมีอะไรให้ดูบ้าง เดดพูลฉันเป็นฮีโร่และเป็นตัวร้ายซะด้วยอะไรเงี้ยเดดพูลเป็นนักเป็นนักเป็นมือสังหารขั้นสุดยอดชื่อเวดวิลสันเขาเป็นเขาร่วมกลุ่มกับเอพอนเอ็กอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการทดลองหนูทดลองลักลับเพื่อพลังในการรักษาตัวเองอะไรเงี้ยแหม่แต่มันก็เป็นความบ้าคลั่งจริงๆเลยนี่แหละคือของฉันเออ Mercenary with เมอร์ with Mouse อะไรเงี้ยเออ นั่นคือเดดพูลนะอ่า คือเดดพูลเขาเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เจ๋งมากคือเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในเกมอยู่ในการ์ตูนอ่ะ
You think the player knows anything about us?
เพราะงั้นมันเลยเจ๋งมากๆนะ น้องพี่ชอบเดดพูลตรงนี้ แหละ
They did buy the game.
นะนอนดีกว่าเมื่อยแล้ว
Hopefully when we wake up, you'll be gone.
ผมว่าตอนฉันตื่นมาเกาตูดนายคงจะไปแล้ว เงียบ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  เด้เด้เด้ โอ้มีฟองด้วยโอ้มีตัวเอด้วย
Uh,
เออ
our speech bubbles don't appear above our head when we sleep, right?
จะ เราจะเราจะคุยกันได้ไงเนี่ย
I'm kidding. No.
มันหลับอยู่มันคุยกับตัวเองได้อะมึงบ้าแล้ว อู้ นะ พอใครเคาะประตูตั้งนานตื่น
Oh,
แล้ว
we just had the greatest idea for a level in the game.
เฮ้ยฉันได้ไอเดียการเล่นเกมเลเวลใหม่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
Tits!
<laughs> เข้าใจทำดีเออ น้องหมาไม่เอาแล้วน้องหมาเล่นละ หาอะไรเล่นก่อนอันนี้อะไร make a call โอเค ตืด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 อ่ะ อ้าวโน แลนว่าไงเพื่อนเราจะสร้างเกม
Nolan, hey, what's up, man? We're making a game about me.
เกี่ยวกับฉันนะรู้ไหม
Gotta have you do the V O there.
อ่านายจะเป็น voice actor ให้ฉันอ่า
You see, here's the thing. People tell me we sound alike.
อย่าบอกนะว่า เราเสียงคล้าย กัน
That sounds awesome, Deadpool. Listen, I had a different take on it.
เฮ้ยเดดพูลฉันไม่ค่อยมีเวลาเฮ้ยโนแลนนี่มันคน
Maybe what you think.
พากย์เออใช่ชื่อโนแลนนอตคน
You know, maybe it's an alternative type of Deadpool.
พากย์เดดพูลกำลังคุยอยู่ตอนเนี้ยเดดพูลคุยกับโนแลนนอตอ่ะคุยกับตัวเองอ่ะคุยกับคนพากย์เองอ่ะ
You know, somebody passing by.
<laughs> โคตร เจ๋ง
Forget Girl. Why don't you just contact my agent for the booking and, and we'll see what we can do.
เดี๋ยวฉันต้องคุยกับ นายนายอันนายหน้าซะก่อน
<laughs> He's so in.
อ่าเขาก็อย่างนี้แหละอืม แต่ว่าเดดพูลครั้ง หน้า
Deadpool, I, I got another call coming in.
เราจะมีกำลังโทรศัพท์
Gotta take it. Uh, good luck with the game, though.
เราจะทำเกมเออช่าง ให้มึงโดนแหละนั่นแหละ
Yeah, well, fuck you, Nolan.
<laughs> <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะพี่ชอบมากเลยอ่ะ อะไรเนี่ยโชว์ว่าเทล
Hmm, now where did I put my
ฉันเอารูปภาพไปไว้ไหนนะอ่ะ เฮ้ย อ่ะจะเฮ้ยอ้าวโอ้เป็นโมเดลเลยเฮ้ยมัน ปั้นโมเดลยังไงเนี่ย
Clearly made by a junior artist.
<laughs> เจ๋งว่ะ คือมันเป็นโมเดลมันเป็นโมเดลทั้งชิ้นไงมันเป็นมันปั้นชิ้นเดียวเลยไงเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> เกมมันเล่นทุกอย่างโอ้สุดยอดสุดยอดโอเคมีอะไรอีก
Let's see what's behind door number one.
มีอะไรอยู่ประตูนี้เอ่ยเอ้ยอ่าเฮ้ย interact ฮึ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 
Don't make me do this, please.
ฮึ เออโอ้โห เดดพูล
Why the long face?
แม่
<laughs>
ช่างหน้ายาวซะเหลือเกิน
She always looks so surprised to see us.
เธอ ดูตกใจนะที่เจอ เรา
This game had a shame meter, it'd be full right now.
อือฮึ โอเค inspect
We're not gonna put our penis
เราคงไม่ได้เอาจูใส่ไปใช่ไหม <laughs> รับไม่ได้วะ อินเทอร์เน็ตเย้ Facebook ShopperKung TVplay เข้าเลยเดดพูลนายได้ชอบแล้วแน่ไม่ต้องห่วง อืม โอ้โหเสียงโทรศัพท์เก่ามาก
You know why I love the internet? Because it's just like me.
ฉันรู้ไหมว่าทำไมฉันชอบอินเทอร์เน็ตเพราะมันเหมือนฉันไงอะไรเงี้ยอ๋อมีความรู้อะไรเงี้ย
Vulgar, combative, and contradictory.
Overflowing with perversion and stupidity?
มีแต่คนโง่ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Yes,
ใช่แล้วก็ใช่ด้วย
and ooh, new syspop videos.
เฮ้ย มีวิดีโอใหม่มาช็อปเปอร์คุงอ่ะ
Favorite!
favorite เลย
How do I update my status to erect? <laughs>
<laughs> อ้าว request ใหม่ friend request ใหม่เอาเลย
Ryan? Doesn't this guy ever get the hint?
โอ๊ยพอ
How do I up...
เยอะเลยเนี่ย มึงเล่นมึงอย่าเล่นตอนนี้ดิ
How about I show you one of my Deadpool comics
อ๋อ
<coughs> instead?
เกมกระตุกเกมกระตุกโอ้โหเกมค้างเลยทีเดียวเข้าช็อปเปอร์คุง TVplay ทีเดียวใครมันเคาะประตูไม่เอาไม่อยากไป อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ปืนเหรอ เฮ้ยอะ
Holy
โอ้มีแต่ปืน
gun bullet!
นี่แหละที่เราพูดถึงกัน
Now this is what it's all about.
อาวุธล้วนๆอ่าที่สุดท้ายใช่ไหมสุดท้ายแล้วมันบอกอันไหนอันนี้อ่ะ
Look at all this fine weaponry.
ชุดชุดเดดพูล
Starting to get the feeling that no love was put into my apartment.
อืม นี่แหละนะ ครบยัง ครบสิบสี่ชิ้นยังขาดตรงไหนไปอีกอะมันยังไม่ครบมันเขียนมันขาดอีกหนึ่งอันไม่ใช่เหรอใช่ไหม
Last time you bit her on the ear and she farted and flew out the window.
ไม่มันยังไม่ครบอ่ะสิบสามชิ้นจะจะสิบเอ็ดนาทีกว่าเนี่ยจะกินเวลาเกินไปไหมเนี่ย มันเหลืออะไรอ่ะ จักรยานนะ กล่องโอเคไปเลยไหนช่างมัน
thirty minutes or less, my ass.
เออสุ
Uh, uh,
อ้าวน่ารัก
Uh, uh,
เอ่อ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 
uh, underwear?
กางเกงในเห รอ
Are you trying to say underwear?
จะบอกว่ากางเกงในเปล่า
Hello, delivery for Mister Deadpool.
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นคนส่งสารส่ง
Need your autograph right here, please.
ข่าวให้เดดพูลค่ะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ โอเค จัดไป
Hello, sir. I have a package.
ดิฉันมีแพ็กเกจให้คุณค่ะอ้าวชอบเลยขอบคุณ
So do I. Yoink. Packet.
เฮ้ยแพ็กเกจอะ
As I suspected.
บ้าเอ้ยอย่างที่ว่าเลยอะ
Words.
คำพูดเต็มไปหมดเลยอืม
Everywhere. Lame.
ช่างน่าเศร้า
Of them.
นายควรอ่านนะ
Fine. Scene one.
โอเค scene หนึ่ง
Dark and stormy night.
The Dark of Storm Coming เออโอ
Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah, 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 blah.
เค ต้องไป จัดการศัตรูเออมิส แชนไว้บลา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 ช่างแม่ง
That, that.
ตรงนี้ต้องตรงนั้น
Ah, crayons.
อ่า
Very
อ่าใช่ เส้นขีดไฟ
Why are we trying to kill what's-his-face?
อ่าดินสงดินสอ
Who cares?
ทำไมต้องกล้าคน ตั้งแต่
We're making art here.
นี่แหละเราสร้างผลงานศิลปะ
Behold!
นี่ไง โอ้โห
Not sure the player understands our thinking.
ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเข้าใจ <laughs> มาเป็นสไปเดอร์แมนเลย
Player, just go with it.
<laughs>
We're about to change your fucking life.
เราจะเปลี่ยนชีวิตนายไม่ต้องห่วง เออเริ่มกันเลย โอ้ยเกม <laughs> สิบสามนาทีพี่กินไปสิบสิบกว่านาทีเพื่อเพื่อเดินหาเดินเล่นของกันของในเดดพูลคือคืออย่างที่ว่าเดดพูลเป็นตัวละครที่รู้ว่าแต่อยู่ในเกมในการ์ตูนเพราะมันเลยสนุกมากๆนะน้อง
Oh, a sewer. How quaint. Uh, does anybody remember how to play?
ๆมีใครจำได้ไหม ว่าเล่นยังไง
I never read the manual.
ฉันไม่ได้อ่าน manual มา
You can't read.
Yes, I can.
นายอ่านไม่ออกใช่ไหมฉันอ่านออก
I only play P C games.
สิ นายเล่นแต่ PC เกม
Hey, there's some text.
ก็จริงปะเฮ้ยนี่คือเทค
Uh, player, read that shit.
อ่ะเฮ้ยผู้เล่นเล่นโอเคโอเคเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นอ่ะกด
Do whatever high move says.
A อ่า
Ah, sweet. Jump button.
อ้าวนั่นมันกระโดด อ่ะโดดสองชั้น ไม่รู้คืออะไรอ่ะฟัน
Light attacks, check.
โจมตีเบาโอเคฮึบฮึบฮึบอ่ะสามเหลี่ยมแอะอ่า heavy attack
Heavy attack. Got it.
รับทราบ
Command goons to spawn so we can test our magic skill.
ฉันขอเขา อ่าขอให้ศัตรูออกมาเพื่อจะลองวิชากันอ่ะเออเอออ่าจ้าเรียบร้อยโอ้โห <laughs> twerk เออ twerk ศัตรู twerk ได้ด้วย <laughs> เฮ้อจ้าจ้าเยี่ยเยี่ยฮัวล่าเฮ้อพยายามผสมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมด้วยกัน
Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens.
heavy attack กับ light attack เฮ้อ จ้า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 เจ้าเฮ้อจ้าออกเป็นออกแค่แบทแมนนะแค่แบทแมนเออเฮ้อจ้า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 ฮูโรติ้งดิงฟันขาขาดเลยเมื่อกี้โอ้ขาดหมดอะสุดยอดโหชิบหายเลยกด O เพื่ออะไรหายตัว
Enemies can't hurt us while we are
ศัตรูโจมตีแล้วไม่ได้ถ้าเกิดเรา หายตัวอยู่
Can't hit what isn't there, baby.
ใช่ตีฉันไม่ได้เลยสิ teleport
You know what's better than not getting hit?
แบบ
Hitting back.
อ๋อเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อ๋อมีเคาน์เตอร์ด้วยเยดเคแบทแมนชัดๆเฮ้ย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 จ้าจ้าเฮ้ยชุบจ้าจ้าสามารถซื้ออะไรนะของต่างๆ ได้โอเคเรา
Okay, we get it.
รับรู้แล้ว
Buttons do stuff. Let's move on.
เริ่มดี กันดีกว่า
What did you have in mind?
Besides you two schmucks, one crate, please.
อืม นายสองคนไม่ต้องห่วงอยู่กับฉันแหละอะไรเงี้ยอ่ะโอ้กล่องโอเคเกือบโดนหัวกูไอ้บ้าแก๊กก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> เกมมันเจ๋งดิอ่ะเอเอเอเรือเออ frame rate ร่วงเลยทีเดียว frame rate ร่วงเลยทีเดียวว้ายอ่า
Ooh,
เฮ้ย
sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out.
บางที ก็ต้องเหนื่อยจริงนะเย
Bounce house, check.
่ บ้านลูกโป่ง
Boing, banana! Boing, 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 boing.
banana บอย บอยโอเคโอ้โหสุดยอดคิดได้ไงวะ โอเคไปกันต่อดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้ว
Hey, we don't take fall damage, so go nuts.
เฮ้ยอ๋อ ไม่ต้องห่วงไม่โดน fall damage ตกไปไม่เจ็บเย้อึ๊บ
Ooh, an unsuspecting bad guy.
เฮ้ย
Let's stealth him.
ผู้ร้ายแอบเข้าไปเลยอ่า sneaking เย็ด <laughs> ผู้ร้ายอ่ากดสามเหลี่ยมฮึบ เย็ดเฮ้ย โชว์โชว์ เป็นชิ้นชิ้น
In my game, you get points for killing baddies.
สำหรับ
<laughs>
ฆ่าคนร้ายเราได้ตังค์กันรู้ป่ะ
And you spend those points to get cool upgrades to make you more badass.
อ่าแล้วก็ใช้เงินนี้ในการอัปเกรด อืม
That is impossible.
เก็บ
Yeah, but it's called progression in games.
งั้นกูเก็บเลย
A must-have.
มันเป็นสิ่งสำคัญในเกมมารู้ ไหมอะไรเงี้ย
Hey, player, open up the upgrade menu and see what we can buy.
เฮ้ยคนเล่นเปิดปุ่มเลยโอเคเดี๋ยวกูกดให้มึงมึงใจเย็นๆสิอ่ามีซื้อมีปืนกับดาบใช่ไหมอ๋อ แล้วก็มีซื้อค้อนด้วยมีซื้อใส่ ปืนก็มีให้เลือกซื้อสรร พี่อยากซื้ออยากใช้ค้อนไม่อยากใช้ดาบเลยดาบไม่เท่ ค้อนน่าจะเท่กว่า อันนี้บวก increase reward อ่ะเอาสักหนึ่งอันแล้วกันเสร็จแล้วก็เก็บเงินมาซื้อนี่อยากซื้อค้อนดีกว่าซื้อค้อนอยากใช้ค้อน
The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase with our points.
ยิ่งฆ่าผู้ร้ายเยอะเท่า ไหร่ยิ่งได้ตังค์เยอะเท่านั้นอะไรเงี้ย
I like to spec my Deadpool for defense and
ชอบจริงๆ เลยอะอะไรเงี้ยอืม
<laughs> I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling,
ฉันชอบเดดพูลแบบนี้มากเลยอะอะไรเงี้ย
but I don't think that's an option.
คิดว่าไม่ใช่สิ่งอ่ะโอเคฮึบอืม แค่เอา top up อ๋อโอเค เก็บตังค์ไปด้วยไงมันต้องใช้พี่ว่าเล่น hard นี่พี่ต้องใช้อ่ะเล่น hard สักขนาดนี้แล้ว คนอื่นเขาเล่น normal กันพี่เล่น hard อ่ะเอาสิเออ บ้าคลั่งอะไรขนาดนั้น โอเค
Okay, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform
อ่า กระโดดกระโดดใส่กำแพงแล้วกระโดดทีเพื่อ
a wall jump.
wall jump อ่าฮึฮึ อ่าโอเคทะดาฮึบ
Ta-da!
ทะดา เสียงสัตว์ก็โอเคนะเกมมันก็ไม่เลวนะน้องคือมันสนุกที่มันตลกอ่ะเออพี่ว่าคือ gameplay ก็ไม่ได้ดีเรื่องประเสริฐศรีอะไรหรอกแต่มันสนุกที่มันตลกอ่ะ
If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher.
อืม ถ้าใช้ wall jump เพื่อขึ้นที่สูงฮึบเฮ้ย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  เชื่อโอ้โหหล่อสัตว์ทำได้ไงในเดดพูล ทำได้ยังไงอ่ะ
Press the jump button in midair to do a double jump.
double jump
It's awesome.
awesome
Laws of physics be damned.
อืมช่างเรื่องฟิสิกส์ซะฮึฮึ อุ้ยเกือบไม่ถึง <laughs> ฮึฮึ
Oh, and hold the jump button to mantle up ledges.
อ๋อกด X ค้างเพื่อขึ้นนะฮึบ คือน้องอาจจะยีพี่พูด X พี่พูดอันนี้มันคือ
I think I need to make an entrance.
พอดีพี่ติด PlayStation มานะแต่ว่าอันนี้เฉยๆแต่จิ๊บจิ๊บอ่ะแปะ
Time to go
ด้วยด่านระเบิดเบ
boom.
ล สบายอุ้ย อ้าว เป็นยังวะ เฮ้อมาแล้ว ว่าไงมู
Phew! That's what happens when you mix C four with a bean burrito.
แหม่นี่แหละที่เรา เอาซี โฟร์ มารวมกับกองอึ
Now be honest.
ได้เวลาแล้วพวก เรา
I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I?
อืม นายไม่ใช่คน เดียวที่จะต้องขี้แตกขายกันเก่งมาลุยศัตรูมาจัดมาอยู่ไหนน้อง เฮ้ยย่าเออโยกย่าเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อย่าย่าฮึบโยกฉันเองเดดพูลเพื่อนๆเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฮ้อ เฮ้อเจ้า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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฮ้อฮึฮึบชุบโยกโยกตันตันกันทุกลายเจอยิ่งงงทุกลายเจ้าจ้าเรียบร้อย เอาดีนายใช้นายตีก่อนเลย ไม่ตีอะนายเรายืนรอตั้งนานแล้วนายฮึบเออเออฮึบโยกมาไกลๆ
Huh?
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
The elevators.
เคาน์เตอร์โคตรง่ายเลยฮึบเคาน์เตอร์เออเออเออ
Getting paid off some billionaire douche.
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
That'd be
นะขออภัยที่ไม่ได้ไม่ได้แปลบทพูดนะน้องขอมันก่อนตอนนี้
mob,
เคาน์เตอร์คอขาด
army,
นี่นี่ย่อ
babies crying, your classic easy living.
จ้า เฮ้ยมีปืนด้วย นี่แน่นี่นี่แน่นี่นี่
What are we doing again?
ทำไมอีกนะอะไรเงี้ย
Are you even
นายไม่เคยมี
Of course I am.
อะไรนะมองฉัน เลยอะไรเงี้ย
Making sure you were.
โอเคไป แล้วไม่เคยมีสมาธิเลย อะไรศัตรู แบะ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 
I aim because
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เก็บกระสุนปืน แบะ เอาอ่ะน้องเอาอ่ะน้องปืนพี่ก็สู้ได้ดาบพี่ก็สู้สู้ได้แฟบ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  เฮ้ยเจ้า
Yeah,
เจ้า เจ้าเจ้าเฮ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สองทีติดเฮ้ย
you're gonna want to have a doctor take a look.
เจ้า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  เฮ้ยย่อย่อฮึบโยกอยู่ไหนละ <laughs> หาไม่เจอ <laughs> ย่าเฮีย ย่าเรียบร้อยสุดยอด แบะแบะแบะแบง
If you kill them, they will die.
ถ้าพวกนายถ้านายฆ่ามันมันจะตายก็ถูกแล้วไง พูดบ้าพูดบออะไรของมึงเออย่าจะเจอเฮ้อเรียบร้อย แบะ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 แบง เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เจ้าเจ้าวัดย่าย่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฮ้อย่าย่า ว้าย่าย่าเคาน์เตอร์ย่าย่า จ้าย่า ย่าเคาเคาน์เตอร์ผิดจังหวะไม่เป็นไรหลบได้ <laughs> ย่าเฮ้อเรียบร้อย
It's I should have used the five iron.
เฮ้ยสนุกนะสนุกนะเดี๋ยวนะอัปเกรด available ต้องการแสนห้าไม่ต้องการอัพอะไรแล้วอ่ะ มีแต่อัพพอได้ตังค์เพิ่มขึ้นเพิ่มดา power เพิ่ม combo เหรอ combo มันค่อยได้ combo พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คงคงจะเก็บตังค์ซื้อคอร์สดีกว่าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าน่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เราสามารถเคาน์เตอร์ได้เร็วไงเราควรจะอันนั้นเฮ้ยอัปเกรดเฮ้ย อ๋อนี่เพิ่มเลือด ยังซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอใช่ไหมโอเคช่างมันเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลัง ไปกันดีกว่าน้องๆอู้ใช่นี่เย่
Ooh, shiny.
เก็บเก็บไม่ได้กระสุนเต็มแล้ว
Alert! We are locking elevator access now.
อ้าว ปิดประตูหมดเลย
Give me that. Listen, you
ฟังนะ
moron.
ไอไอหน้ากากบ้าไม่มีใครเข้ามาที่บ้านฉันและชนะได้
Hope it was worth it.
นะ จ้ะเฮ้ย
Hmm. Elevators are disabled.
เหมือนว่าลิฟต์จะ ปิดซะแล้วเออฉันรู้
Oh, I know. Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs.
อืม ไปจัดการมัน แล้วรอให้มันมาเองดีกว่าไหม
Or we could find a way to shut down power to the entire building.
หรือเราควรจะ หาทางปิด ปิด พลังงานทั้งหมด เออ
That would force a system reset, bringing power back to the elevator.
อ่าแล้วก็จะแล้วก็พาแล้วค่อยขึ้นไป
Haha, like this guy.
ทางลิฟต์อีกทีนึง อะไรเงี้ย
We should keep him around. To maintenance!
ไปงั้นไปห้องเครื่องกันโอเคทางไหนละห้องเครื่องกูจะรู้ไหมเนี่ยฮะ
Shooter! Shooter!
คน อ๋อให้เรายิง
Calm down. Shoot the red box.
อ๋อ โอเคนายบอกเราลกนายบอกเราดีๆก็ได้นะเดดพูลไม่ต้องพูดดังก็ได้โถเราเข้าใจนายดีเราเพื่อนกันนะอย่าลืมอย่าลืมสิ
A clown, sir!
มีศัตรูมาเฮ้ย แบง แบง
Oh, that sounded like bone.
แบะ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 แบงแบะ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 สุดหมดสุดหมดสุดหมดแบงแบงแบะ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  แบง แบงแบะแบงแบง แบะแบะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Oh, joy! Bullet!
แบะแบะเย้ <laughs> ตายิงตลกเนี่ย แบะแบะแบะเย้หลังยิงปิ้วปิ้ว
Look at the bright side. Pair of gloves will last twice as long now.
โอ้ไม่ปืนไม่ปืนมันเยอะจังวะเฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น แบงแบะแบะแบะแบงโอเคเรียบร้อย แบะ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 แบงแบะแบงแบะแบงแบะแปะแปะแปะเอ้ยสมหมดสมหมดเดี๋ยวสมหมดสมหมด เย
How's that for a
้ <laughs> ตายิงตลกเนี่ย นี่เรียบร้อย ไปที่เมนอ่าทางนู้นนะฮะไป โมเมนตัมกด แอล บี บอก A โอเคเดี๋ยวกดดูค่อยกดแล้วกัน โอ้ชิต <laughs> เฮ้ยกลับมา
Music.
Hit แอล บี to reload Deadpool
Yeah, something like that.
เออดังนั้นสิ
My, what big generators you
อ่าย่าอีช
Is that code?
Nah,
อีชอี
innuendo.
อีอีชู
Innuendo, innuendo.
จูจูแวบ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  ย่อย่ออ่าโอเคเรียบร้อยแม่เจ๋ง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  <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ว่าไงพวกนาย
This is what I think it is.
ใช่ไหมแจ็คพอตกดเลย
Jackpot!
กดเอ่อฮึบ อือ อ่ะยังไงเนี่ยเออโอเค ไม่กดลงค้างไว้
Ooh, scary.
อุ้ยน่ากลัวจุงเบย
I'll bet those elevators work again.
ฉันคิด ว่าไอ้พวกลิฟต์คงใช้ได้แล้วล่ะฉลาดจริงพวกเรา แกบังอาจปิดพลังงานฉันเหรอลงไปแล้วฆ่ามันซะจ้ะแล้วก็หน้าที่กูลงไปไปบวกกับมันอยู่ดี เอาหวัดดีพวกนายโอ้โหตัวล้อม
<laughs> Let's try something a little fancy.
ได้ลองท่าใหม่แล้ว L B และ A เฮ้ยช่า โอ้โห
Higher your combo, the faster
ยิ่ง combo ที่เท่าไหร่ยิ่งเพิ่มเลือดเข้าเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วโชว์ท่าเท่ๆได้
momentum moves by upgrading our
อัปเกรดด้วยอย่าลืมนะอะไรเงี้ยอ่า
High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome
ยิ่งมี combo มากยิ่งได้ Deadpool point อัปเกรดรู้แล้วโอเคไป <laughs> Deadpool
This would go a lot smoother if my reputation preceded me.
แหมช่าง ไปได้ดีซะเหลือเกิน
I think you need to leave survivors for that to happen.
เฮ้ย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  อ๋อต้องใช้สามเหลี่ยมในการฟาดให้มันหลุดหลุดหลุด ย่อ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 จออย่อฮูล่าเรียบร้อยโอ้โหสุดยอด อ๋อสวิสสวิสไซโชเดอร์
Chancy, lay off your boys.
เฮ้ยย่อ
They are hitting me.
จ่อ
Just that I'm healing.
ย่อ ย่อเออ
What a sick healing factor.
เออ
Get used to it.
แบก แบ แบง แบ ง
Look at me when I'm talking to you.
แม่นยำแม่นยำใช้จอยก็แม่นบอกไว้ก่อนพี่อะ อย่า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 เดี๋ยวทีละคนทีละคนสิน้องทีละคนสิน้อง ย่อย่อย่อเออเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฮ้ยเชื่อย่อย่อย่อเฮ้ยเคาน์เตอร์ย่อเออเรียบร้อยหมูมาใครยิงเฮ้ย ยิงทำยิงทำยิงทำไมฮะ ยิง ยิงทำไมยิงทำไมยิงทำไมต้องสมาธินิดเออเออเฮ้ยจ้อจ้อวัวเลย วอโจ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 แบกแบกเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ภาพมันลายเฮ้ยเดี๋ยวทำไมภาพมันลายอะ อะไรวะ ภาพลายทำไมภาพลายยามองไม่เห็นเออนั่นแหละเฮ้ยภาพมันลายพี่ไม่รู้เป็นอะไรนะมันเป็นของมันเองอะไรวะ What the fuck เฮ้ยภาพลายเป็นอะไรอะพี่ไม่รู้จริงนะน้อง วิสัย <laughs> ท่า โอ้เซ็กซี่ เออเจ้าโหโหเคาน์เตอร์อะไรกำลังเซ็กซี่อยู่อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิเซ็กซี่อยู่เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่อ่ะเข้าใจไหม คือว่าตรงพี่เล่นมาเนี่ยเจอพวกตัวที่แบบตัวเท่าๆกันที่แบบอะไรนะมันเอาดาบมาไล่ฟันเราพี่สู้ได้แต่ถือปืนนี่ยังไงก็โดนยิงอ่ะ เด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  เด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  เฮ้ยย่อฮึบโยก ย่อย่อจิ้มตูดจิ้มตูดเคาน์เตอร์ย่อย่อ จ้อฮึบแฟบแฟบนี่นี่แฟบแฟบแฟบ
Just nine ninety-nine.
นี่เรียบร้อยหมูมาก มีโมโมไอโมเมนตัมมาแล้วเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แบะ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 แบงแบะแบงเรียบร้อย
Open elevator.
That's more like it.
เปิดประตูได้เลยอ่ะเอามาเฮ้ยเคาน์เตอร์เฮ้ย
Yep. Try again.
ย่อย่อย่อเสย combo แบ๊ะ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 เสยเสยเสยโอ้โห ได้ด้วยเว้ยลองพี่ลองแบบ Devil May Cry ดูอะเมื่อกี้ใช้ได้ด้วย ขึ้นลิฟต์ไป ขันตูดซะเหลือเกิน
Hey, this is my jam.
เฮ้ย นี่แหละเพลงที่ฉันเลย
Can't sing.
ไหนร้องไม่ได้นะอืม
Crazy. I'm crazy for feeling
โอ้ ฉันชักป่าซะเหลือเกิน
so lonely.
โอ้ย
See?
เห็นไหมเขาล็อกเหมือนเทพธิดามาโปรดอ่ะ
I'm crazy.
โอ้แฟนบุลัด
I'm crazy for...
โอ้โห จะเอออ่ะอ่ะ
This must be my stop.
คงเป็นยังจะหยุดฉันซะแล้ว
Ah, there's gotta be a way out of here.
แหม ช่างเซ็งจริง
Think, Deadpool, think.
คิดถึงได้พูด ยิงได้ไหม อ่าฮะ เจอทางไปแล้ว Reloading cover me ทางนี้ใช่ไหม เกมก็โอเคนะสนุกดี
Well, I gotta get to the penthouse somehow.
ผมต้องขึ้นไปทำพินไปที่เพนน้อยอะไรสักทางแล้ววะอะไรเงี้ยเออทางนั้นแล้วกันมันเขียวเขียวอยู่มันเขียว ไงถ้าเป็นเขียวก็ต้องใช่
Maybe if I use my cat-like agility.
นี่ไงฮึบ แน่เรียบร้อย
Hey, have you bought any upgrades lately? It's a down moment, you know? Might be a good time.
อัปเกรดได้ยังอะไรเงี้ย
Say it.
เออน่ะโอ้รีบจังเลยอยากอัพอยากได้เนี้ยอยากได้ค้อนอ่ะ น่าจะเท่ไอ้ปืนก็ดีนะอันนี้สอง สองแสนเหลือแพงจังวะ ปืนบ้าปืนบอเลยแพงจังเพิ่งได้หกหมื่นเองอ่ะ นี่ยังอัพไม่ได้เลย นี่ยังอัพดาบเลยอ่ะไม่อยากใช้อ่ะ ช่างมันเอานี้ดีกว่าใช้เหมือนเดิมนี่แหละฮึบ อ่ะ เก็บเก็บ ติงติงติง โอเคนะฮะเดี๋ยวพี่จบ part เท่านี้ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมอย่าลืมชอบก็ like subscribe Facebook และแชร์กันนะอย่าลืมก็เดี๋ยวพี่จะเล่นต่อเรื่อยๆนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งตกใจพี่พี่เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วพี่ชอบอยู่แล้วเกมก็โอเคนะไม่แย่โอเคก็เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ